เอาละจะกินหมูกระทะนะ เปิดสวิตช์ปลั๊ก เอาละครับ หม้อหมูกระทะ
ไฟแดงมันขึ้นหรอ
กินไฟเท่าไหร่เนี่ย มาแล้ว 44 แอมป์ 2,600 กิโลวัตต์ โอ้โห อ๋อ 2,000 กิโลวัตต์นะครับ ตัดไปแล้ว บายพาสเข้าการไฟฟ้า ก็ตั้งไว้นะครับ กันใช้ไฟเกิน ตอนนี้ใช้ไฟอยู่ที่ 2,150 วัตต์ วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ ชาร์จไม่ทัน บายพาสเรียบร้อย